สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง โอ้ คลิปนี้มาหาทีมงานสามอังคารผมทีมงานเสียโป้ง มาหาคุณปู่ผมโคเออ แคทสามสองศูนย์ วี หนึ่งครับผมคันนี้ ไม่ได้เจอคันนี้นาน พอดีก็เอาคุณปู่มาขูดแถว บ้านผมโอ้ แรงเยอะจริงๆคุณปู่ แห้งเท่าไหร่แต่เงโอ้คนขับเป็นวัยรุ่นเว้ย ขับดีๆได้หัวหน้าเลย ทีมงานสามอังคารครับผมเอาคุณปู่มาขุดแทน เสียโป้งไปไปขุดงานอยู่ที่ อำเภออำเภอพนานิคมครับผม เลยส่งตัวแทนเอาคุณปู่มาแทนครับผม โอ้ฝุ่นตลบเลยเว้ย โอ้ ไม้อะ โอ้ย ขับรถยังไงไม่ดูไม้อะโอ้ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ว่างครับผมทุกวันนี้ก็ บางวันก็เรียนจันทร์ถึงเสาร์ครับผมโอ้ เรียนหลายวันมากเลยไม่มีเวลา เอาไปเปลี่ยนแปลงมาโอ้ไม้ อ๋อ เออร็อกกี้ โอ้ โอ้โห เป็นไรเพลาขาดเหรอ อ้าวงานเข้าแล้วทีนี้ เพิ่งมาถ่ายก็มีเรื่องแล้ว เพลาขาดแน่นอนดูละ โอ้ มีเรื่องละ เพลา ไม่รู้เพลาขาดหรือว่าลูกปืนแตกครับผม อ๋อ เอางานเข้าได้ทีนี้ทีมงาน เพิ่งมาถ่ายเองก็มีเรื่องแล้วอ๋อ เรียบร้อยเลยเพลาขาด โอ้เดี๋ยวต้องไปดูรถด้วยครับผม น่าจะเพลาขาดอยู่ตรงนั้นครับผมเพราะว่า รถแมคโครดันแล้วรถหกล้อไปก่อนครับผมแล้วแมคโครดันไม่ทัน เขาไม่รู้เพลาขาดหรือว่าเป็นอะไรครับผม เดี๋ยวต้องไปดูรถช่วยเขาหน่อย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ